น่าจะยังไม่มีคนมานะ
หึ มีนะใช่ไหม
กระสุนพิษข้างบน ข้างบนมีกระสุนพิษพร้อมแซนตี้ว่ะ
มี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 
วิ่งออกพี่ ผีไล่กลับเข้าไซต์ไปแล้ว
อุ้ย
อะไรอ่ะ โอ้โห มีอีก
ซ้ายพี่
ร้อยสิบเอ็ดเมตร
ทิศหนึ่ง
ทีมอีกทีมอีกทีมอีกทีมละซ้าย
เชี่ยเนี่ย แปลกว่ะกินแปลกว่ะผมก็โดดอยู่นะกินแปลกว่ะ ใส่เก็บเสียงกระสุนเร็ว
เนโคอยู่พี่ เนโคอยู่
อืมเมื่อกี้มีกลิ่นแปลกอยู่นะ คิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่
เป็นร้อยเมตรอะ ใต้ถุนปะล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิดพี่ชิดโอ้ยแม่ง โดนถังแดง ตรงนี้
โอ้โห เนี่ยเกลียดว่ะไอ้เหี้ยกดชิปแล้วไม่วิ่งให้อ่ะพี่กดชิปแล้วไว้ต้า เนี่ยไอ้เหี้ยอะไร ไก่
โหข้างหน้าอีกไอสัตว์ตายไป ไม่ไหวอีกตัวนึงพี่
ได้สองแล้ว มั่วทีมไว้เพื่อน
ตายหมดแล้วทีมเราอะ
ไม่ได้พี่ ผมผมว่าทีมผมวิ่งมาเจอไอ้ไอ้ตรงคออย่างเงี้ย
เออเออ ข้างล่าง
ได้อีกหนึ่งหุยได้
ตาย
ทีมนี้หมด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 
สามแล้ว
หมดพี่พี่แบบพี่ปอนอ่ะ
เนี่ยศพข้างหน้าเนี่ยเก็บได้เนี่ยอุ้ยออโต้ ออโต้เพื่อนข้างหน้าเห็นปะน่ะ เขาต้องเอาแล้วเปล่าวะ
แล้วอีกกระบอกอ่ะไม่ได้วะ
ฟังผล
รู้ศพเอาระเบิดดีกว่า
เนี่ยสองศพนั้นน่ะ
ได้วะ
เอออีกตัวหนึ่งปืนลองอะไรอะ
อาก้าตัวไหน ไม่เห็นวะ
โอเค
ยิงได้ชุดเดียวอะ
ซ้ายมันรุดอยู่
เห็นแล้ว
ไม่ตายนะ
ซ้ายมีขวามี
รีโหลดอยู่
มีขวามี
ถือปืนพี่ถือปืน
ไม่กูจะฟังเสียงเอา จะฟังเสียงเอาระเบิดไฟปาใส่มัน ตรงไหนอ่ะ
ซ้าย
ไกลไกล
หกสิบหกเมตรอ่ะ
ใช่ผมบอกไกลไง
โซโล่ปะ
โอ้ยเฮียมันอยู่มันอยู่บนบนบ้านริมน้ำเลย แล้วให้หัวเม็ดเดียวด้วย
ล่าสุดแดงนะ
แดงพี่แดงแดงล่าสุดที่เขาเลย
เปิดประตูใหญ่มาแล้ว ประตูใหญ่ฝั่งนี้ด้วย
ล็อกให้อยู่
แตก
อ๋อ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวผมได้ถมเลย พันยาแป๊บนึง
หาอยู่พี่ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้ตรงไร่ข้าวโพดตรงกองสูงอ่ะ นี่นะ
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
เจ็บพี่หนึ่งเม็ด
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
ไม่รู้ติดพิษ
เจ็บ ตาย
เรียบร้อย
อย่าเพิ่งเก็บอะ ใช่ปะ อย่าเพิ่งเก็บ ถ้ามีวันช็อตอย่าเพิ่งเก็บผมว่า ดูมุดอะ ไม่ก็น่า ดูมุดปะ
มาลูมุดคนหนึ่ง ราคาเหล็กคนหนึ่งอะไรให้กูหน่อยเบอร์หนึ่ง
ผมเล็งฝั่งนี้อยู่ อืม
แมลงเข้ามาว่ะ เทปเรียบร้อยแล้วว่ะ
เรามีชาโดว์เปล่ามีเปล่าชาโดว์อะ
มีมีเรามีชาโดว์พี่
เออว่ะ ระเบิดทางนี้ระเบิดนะ เนียนเนียนเนียน ระเบิดอีกรอบ กูไม่ขยับอ่ะถ้ามันมาโดนกูก็โดนนะ ระเบิดอีกลูก
ระเบิดไฟพี่
ขึ้นหลังคาเหล็กมาแล้ว
ได้ยินแล้ว
โดดขึ้นมาแล้ว เฮียไอ้มืด
ออโต้หลังเข้าพี่เนี่ยมันย่องมาบอกแล้วทางไอเนี่ย
สายสองเพื่อน
เลือดไหลพี่ตายเลือดไหลตายสวยออโต้ละหลังตรงนั้นน่ะเออระวัง บอกแล้วหลังมันมา
ปอนเนี่ยไว้
ก็ว่าก็ว่าอยู่
ไม่มีไมโครไอ้เหี้ย
โอ้หลังกู ไม่ปอนไม่เอามาวะ
ลืม
ตัวเดียวตัวเดียวข้างล่าง แตกเพื่อน
มีเสียงเอื้อปะ
แตก มีมีมีผู้หญิงตาย ระเบิดมา
ต้าอย่าออกประตูใหญ่นะ
ไม่ได้ออกพี่ไม่ได้ออก
ตรงเนี้ยปาขึ้นไปทะลุป่าวะเพื่อน
ปลาขึ้นได้มีปลาขึ้นอยู่
อ่าเรียบร้อย
ตาย
สแกนหน่อยคิด
ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใคร มันอยู่บ้านตรงข้ามมันอยู่ตรงเชื่อมมันอยู่ตรงเชื่อมเราขึ้นได้ตรงเนี้ย
โอเคไกลเลย
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่เชื่อม ทะลุจริงว่ะ ลูกซองว่ะเพื่อน เอ้า กูวางแถบนะ
ไม่รู้ตำแหน่งพี่
เฮีย
กดกล่อง
เคลียร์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 ชกสดบนได้นะ
อย่า
ระเบิดทำงาน
อย่าไปเยอะ
มากาอีกทีมาแล้ว รีบรูทพี่ตัวนอกอะ
ไหนอะตรงไหนตรงไหนอะ เห็นแล้ว
นั่นไง
มาแล้วส้มแล้ว กูเหลือสามอะมึงเหลืออะไร
แล้วสอง
กูสแกนให้ก่อนก็ได้ อ่ามาจากบนเขาเพื่อน W W
ไอ้เพื่อนมันปะ
ไม่มามาครบมามาหลายคนเลยมาหลายคนเลย
ไม่ใช่ โอ้ลูกซองพี่บอลโอ้ยระเบิดพี่ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ถอยนะ
สะเทือนนะเว้ยบอกก่อนใช้นะ มีบันเดิลนะระวัง
ถอยดิถอยดิ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงขึ้นไปข้างบนเลยอะแต่ข้างบนสแกนให้เชื่อมเชื่อมเชื่อมอยู่เชื่อม
ตาย
เชื่อมอยู่คนหนึ่งเชื่อมอยู่คนหนึ่ง
ตายพี่โชนตาย เดี๋ยวเชื่อมคนเดียว
อ่า หน้าไม้นี่นะ
อือหือ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
เดี๋ยวผมระเบิดไปแป๊บนึงขอ
ระวังระวังระวัง
ระเบิดพี่พี่บอล
ระเบิดใส่กันเอง
ซ้ายระเบิดซ้าย โอ้ยแม่งยิงไม่ทันโดนช็อตโบะมันเจ็บนะพี่โดนเทรดไปเจ็บอยู่
ปอมมึงเนยอยู่ปะ
นี่ให้ครบเลย
อยู่ตรงศพ
เจ็บพี่เจ็บ
โดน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 กำลังดีกำลังดีขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้เลยมันเจ็บมันเจ็บ
ครึ่งหลอด เจ็ดสิบ ร้อย
เอ่อหลังกำแพงหลังกำแพง ตรงนี้ นี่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 
เจ็บพี่
เรียบร้อยตีนแตกมันซัดกันแล้วฝั่งนู้นมันเจอมันเองมั้ง
ตรงไหนนะ
ปลายเมืองฝั่งนู้นนะเออตรงตรงหมาตรงนั่นน่ะ
กงวะ
มันซัดกันเองแต่ว่าไม่ใช่บอสนะบอสยังยิงเสือกอยู่ในไซส์อยู่
มุฟซ้ายดีกว่า โอเค
เจอคนว่ะ น่าจะยิงหัวได้เพื่อน
เอาดิ
แตก <laughs>
สวย
เฮ้ยเจอคนบนระเบียง แตก <laughs> ระเบียงระเบียงระเบียง
มาทางซ้ายแล้ว
หน้าต่างมา เข้าประตูหน้าทีดิพวกมึงอะ กูแอบข้างในเพื่อน วิ่งไปแล้วเพื่อน เจอแล้ว แตกแน่นอนอะมีคนแตกอะ เฮ้ยกูเจอละ
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกฟุก โอ้ย ขอร้องเถอะเล่นเล่นเลยเล่นเลยปล่อยเลย ไอ้เหี้ยลูกฟุก ตั้งซ้ายนี่แหละ
โห
ไหวอยู่ โอเคผมอยู่จุด safe อะ เดี๋ยวยิ้มแฉ่งนะ ต้องศพผมหรือเปล่า
อืม
ข้างหลังแล้ว น่าจะจากฝั่งในเมืองฝั่งนั้นแหละ ผมตายเนินต่ำอะ
มึงคิดว่าได้เหรอ
ขวา ขวาอีก ไง เฮ้ย
ใครอะ
แกนรันเนอร์นะ
เฮ้ย
นี่ทีมเนี่ย อ่ะคิดเหมือนกันไหมว่าทีมนะ
ต้องเก็บป่ะเพื่อน โอ้ย มันมียิ้มแฉ่งอีกเพื่อนอีกทิศหนึ่ง เก้าสิบหกเมตรเหมือนมึงเลย
โอ้โหนี่ไง
ยิงเคลียร์
ใช่
แตก หน้าสะพานไกล
อันนี้ทีมนอกพี่อันนี้ทีมนอก
ทีมนอกทีมนอก เห็นตัวอื่นด้วย มาเดี๋ยวกูจะวาดหัวให้ นั่งในโคว่ะ ในโคแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวไอ้เหี้ยไม่เนโคว่ะ ได้อีกหนึ่งทีมนอกได้อีกหนึ่ง
สวยพี่ ตัวชุบหรือเปล่า
ไม่รู้มา ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวตัวใหม่ตัวใหม่มันไม่มีเนโค ได้สองเลย ดูโอป่ะวะ
ขอปิงตำแหน่งหน่อยพี่ตรงตรงที่มันล้มอะ
หน้าสะพานสองตัวเลยข้างๆกันเลย
ไม่เห็น
ไม่มีใครมาชุบ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปเผาปะ
นู่นนะไปถ้าจะไปอ่ะที่กูยิงตายสองตัว เฮ้ยเจอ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 
ตรงไหน
ตรงนั้นเลยตรงหินทิศเดียวกับที่กูยิงตาย มันจะวัดอะกูมาดิวัดวัดได้นะ มึงดันไปเลยเพื่อน หนึ่งเม็ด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  หินนี้หินนี้ติ๊กเป๊ะๆ น่าจะทีมเดียวกับที่กูยิงตายหน้าสะพานอ่ะ กำลังไป
เล็งซ้ายให้อยู่พี่ปอน ตายตายหมดยัง
เรียบร้อยไหมครบสามป่ะ
หมดแล้วครบสามแล้ว
โอ้มันไม่ได้ set site เลยนี่หว่า ฮะในบ้านนี้มีเหรอ
ตายพี่ในนี้ ใช่ในนี้
ปืนไอต้า
กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงแวบๆ
เอ่อมาร์คทูพี่ มาร์คทูยาว
กูกูได้ยินกูได้ยินเสียงมันอยู่นะ
กูจะรูทปืนไอ้รูทศพนี่เก็บปืนนี่เปรต
ระวังแถบ ไปเผาให้ ระวังระเบิดลอยมานะหน้าต่างมันปาถึงนะ ตอนพี่เดินมาชิดแต่พี่ก็เหมือนได้ยินเสียงอยู่นะแต่แล้วมันก็หยุดไปเว้ย
ประตูเหล็กนี่ไม่มีอะไร ปิดประตูชุบได้
มาเหรอ
มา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 
มาพี่มามาด้านหน้า
แตก
ตายพี่ระเบิดพอดี
ปอนชุบดิ
ชุบอยู่พี่บอลชุบอยู่พี่
จะขึ้นละ ขึ้น
ชิดกูตัวหนึ่งเพื่อน
ไอ้ติดไฟอยู่ติดไฟอยู่ขอขอแรกชุบคนหนึ่งขอแรกชุบคนหนึ่งขอแรกชุบคนหนึ่ง
มาแล้ว
แตก
สวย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 
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำนายหน่อยพี่ชุบมือเลย
เคลียร์เพื่อน หลังคาฝั่งตรงข้าม แตกหนึ่งเพื่อน
มีมี มีเขาอยากอะไรฮะ เรื่องหมูแดง
ไอ้ล็อกไอ้ล็อก เฮ้ยไปแล้วเหรอวะ
นี่นะพี่ระวังระวัง
ระเบิดระเบิดระเบิดมานะระเบิดมานะ ระวังระเบิดระเบิดย้อยมา
ดีแล้วพี่
ดีนะแม่งระเบิดไม่ทะลุ เฮ้ยมีคนโดดลงมาเพื่อน
มันชาร์จว่ะ ได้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 
อ่า ชิด
หน้าหน้าประตูเราตัวนึง
ว่า
หน้าประตูมา
ใช่ดีแล้วระเบิดพี่ระเบิด
ตายหมด ตายสองเพื่อนกูได้สอง
กันเลือดอยู่
เหลือตัวบนหลังคาตัวหนึ่งเพื่อน แตก เฮ้ยหมดหมดทีมบอสหมดเหลือแค่ทีมเหลือแค่ทีมแรกเพื่อนกูยิงทีมบอสหมดเลย โคตรสวย เจ็บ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  ติดไฟติดไฟติดไฟติดติดไฟหนึ่ง ติดไฟหนึ่งอ่ะเมื่อกี้
ด้านหน้าพี่
หนูน้อยหมวกแดง
โอ้โหมันเข้าหัวอย่างเงี้ยแม่นเสือกแม่น
จะขึ้นแล้ว
โอ้ไม่ตาย
ดอก
โอ้ มีลูกซองแต่ไม่ชาร์จไอ้เหี้ยจีน ห่วย เหมือนเก่งไงไอ้ควาย
มึงดับวันนี้ดิแฟร์ดิ
ไม่มีไม่มีดับ ดับอย่างอื่นมา พี่ปอนหลอยเข้าไปแล้ว วิ่งไปตึกนั้นคนหนึ่งพี่ก่อน เห็นแค่แวบๆมันผ่านรูยิงยาก มันติดไฟพี่
ประตูเหล็ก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  ไปหนึ่ง
มันไม่ได้พี่มันอยู่ด้านใน
โอ้ย ไอสัตว์คนใช้เยอะจังเลยไอ้ปืนเหี้ยเนี้ยเนิบๆหน่อยเหอะเกลียดชิบหายเลย
อยู่ไหนวะกูไม่เจอใครเลยเพื่อน
อยู่ชั้นสองหมดเลย
เฮ้ยหลังเข้า
ชั้นหนึ่งเขาไม่เรียกกันหรอก
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้แม่ง มึงพีคแบบมึงรู้มากเลยอะไอ้ห่าเนี่ย รู้มากชิบหายอะ นั่งย่องอยู่นั้นนะตรงนั้นอะ คือผมยังไม่เห็นตัวแม่งทีไฟพี่ตัวห่าเนี่ย หมดเลย <laughs> เจอจิบเลย
เพื่อน
มีอะไรมี
ไอ้เหี้ย
ได้จิบแล้วพี่
แม่ง
อยู่ๆก็ตึงเฉย
ตายพอตายตายควายชิบหาย พอยิงยิงอย่างแม่นกูเหลือเชื่อ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยเขาบัฟไปแล้วรุ่นเนี่ย